สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ถึงฤดูกาลที่จะเตรียมนะครับ เตรียมพื้นที่ในการเฮ็ดนาอินทรีย์นะครับ อันนี้ที่จะเอาลงมือนี้นะครับ นี่ก็คือ กากอ้อยนะครับ กากอ้อยเนี่ยถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของ เกษตรกรเฮานะครับ ที่เอา เอาใส่หน้าเป็นนาอินทรีย์นะครับ แต่ว่ากากอ้อยปีนี้ราคาสิแพงแน่ แพงแน่กว่าเก่านะครับบ่คือบ่คือเก่านะครับ แต่ก่อนราคามันถูกนะครับ แต่ว่า ก็ลองเบิ่งอีกจักปีหนึงนะครับ ก็ลูกๆหลานๆนี่แหละครับ ลูกๆหลานๆนี่แหละมาซอยนะครับ มาครับ นาอินทรีย์ปีที่เจ็ดแล้วครับ ปีนี้ปีที่เจ็ดครับ
อ่าเมื่อพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับตอนนี้ ก็แบ่งภาระหน้าที่กันคนละงานครับ อ่าผู้ใดที่มีหน้าที่ในการขูด นะครับ การตักใส่ก็ตักใส่นะครับ ส่วนคนที่มีหน้าที่ในการขน ก็ซอยกันขนแบบนี้ครับ คราวเดียวครับแป๊บเดียวรถอีแต๊กหนึ่งก็ถือว่าบ่โดนครับคราวเดียวก็เต็มนะครับนี่ นี่แหละครับ คนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยครับ ในช่วงที่ช่วงปิดเทอมพอดีนะครับ ลูกหลานก็ได้มาซอยหลายเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้ครับนี่ ช่วงนี้ก็อาศัยแฮงของเพิ่นนี่แหละครับ ซอยเหลือ บ่ว่าจะเป็นจากสวนมันแล้วก็มาลุยนาต่อครับตอนนี้ ปีนี้ก็คือเก่าครับ อ่าได้โชเฟอร์คนเก่านะครับ คือลูกชายนี่แหละครับ เป็นคน ขับรถอีแต๊กให้นะครับ ใน ไฮ่นานะครับ นี่แหละครับ แต่ว่าปีนี้เพิ่นถือว่าเก่งขึ้นกว่าเก่าหลายครับบ่ต้องให้บอกหลายนะครับ เพราะว่าเพิ่นรู้จัก อ่าการไปการมาการโค้งการเข้าการออกหมดแล้วครับ ถือว่าปีนี้เก่งขึ้นกว่าเก่าหลายนะครับ มามาเบิ่งครับมาเบิ่งฝีมือในการขับรถอีแต๊ก นี่แหละครับ ก็อาศัย อ่าย้ายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ย้ายไปตามไฮ่นาทีละ อ่าทีละนาทีละนานะครับ โดยเอารถอีแต๊กนี่ อ่าเดินไปตาม คันเอ่อเดินไปตามไฮ่นาเนี่ยนะครับ เต็มไฮ่นี่แล้วก็เปลี่ยนไฮ่ใหม่จังซี่นะครับ ไปเรื่อยๆจนครบจนแล้วหมดแล้วครับนี่ นี่แหละครับ วิถี อ่าชาวนาวิถีเกษตรอินทรีย์นะครับ การเฮ็ดนา อ่าการเฮ็ดนาอินทรีย์ก็ถือว่า สิยากจักหน่อยนึงครับ แต่ก็คุ้มค่าในการเฮ็ดนะครับ เพราะว่าเราสิได้ ข้าวที่ปลอดสารพิษนะครับเราก็ได้ข้าวที่กินเองนะครับ แล้วรสชาติก็แซ่บนำนะครับข้าวอินทรีย์นะครับ อ่าลูกชายปีนี้นะครับ ก็สิขึ้นมสองแล้วนะครับ สิย่างขึ้นมสองจักหน้อยนี่แหละครับ ก็ได้เพิ่นนี่แหละครับพอได้ซอยขับรถอีแต๊กให้นะครับ ช่วงนี้ครับช่วงนี้อากาศก็ร้อนนำแน่นะครับ ก็บ่ได้เฮ็ดหลายดอกครับเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะครับ หลังจากที่เราเฮ็ดแล้วเราก็ไปพักผ่อนนะครับพอแดดร่มลมตกแน่เราก็จั่งมาเริ่มต้นใหม่นะครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดตากแดดตากอารมณ์นะครับย้านเป็นไข้นะครับค่อยๆเฮ็ดไปครับเพราะว่านาเป็นนาของเราเองนะครับเราบ่ได้เร่งเราบ่ได้ฟ้าวครับ ก็ค่อยๆเฮ็ด จนมันสิแล้วแล้วนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับถามเบิ่งนะครับว่าอ่านาอินทรีย์ที่เฮ็ดปีนี้ผลผลิตสิงามส่ำใดนะครับสิได้ผลหลายส่ำใดนะครับ ก็ฝากติดตามนำเด้อครับเด้อ นี่แหละครับว่าผลจากการใส่กากอ้อย ผลในการดำเนินการสิดีสิงามบ่นะครับ ก็รอชมนะครับรอชม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ